Out.
Yeah, Daddy is coming out. Daddy จะมารับเรานะลูก แต่ว่า Daddy ไม่ได้เอารถมานะ Daddy เดินมารับเรานะคะ <laughs> คือฝนตกนะเพื่อนๆค่ะแม่กับแฮร์รี่เนี่ยซื้อไข่เสร็จนะ ก็กำลังจะเดินกลับบ้านเนาะมาจากทางนู้นนะคะ มาจากทางฟาร์มทางนู้นนะคะ แล้วทีเนี้ยฝนมันมาค่ะ เราก็เลย stop อยู่ตรงนี้เนาะอยู่ใต้ต้นไม้อะ แล้วทีเนี้ยพอดีคุณพ่อแฮร์รี่เขาโทรมาพอดีนะคะ เขาบอกว่าฝนมันตกหนักเดี๋ยวให้เขามารับไหม แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอารถมานะ เดี๋ยวเขาจะเดินมาแล้วเขาจะเอาร่มมาให้ <laughs> คุณแม่ก็แบบว่า โอ๊ย
They're gonna walk.
<laughs>
It's the rain.
แทนที่จะเอารถมารับเมียกับลูกนะคะ ก็ไม่เอามาเนาะเออนะคะก็คุณแม่ก็เลยเนี่ยค่ะยืนรออยู่ตรงเนี้ยค่ะเพื่อนๆแล้วฝนมันก็ค่อยๆแบบ เริ่มจะ ฝนมันค่อยๆแบบเริ่มจะหยุดแล้วนะคะ ค่ะ ก็
Bubbles.
อะไรนะคะลูก
Bubbles. Bubbles.
จ้าจ้า นี่คุณแม่กล้าใช้โทรศัพท์เพราะที่นี่มันจะเป็นฝนแบบที่อังกฤษมันจะไม่ค่อยมีแบบว่าไม่เหมือนทางบ้านเรานะคะ
Something
ที่แบบว่ามีฟ้าร้องอะไรเงี้ยแบบ
skin underneath.
บ่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ tropical country อะนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีแบบ lightning ไม่ค่อยมีแบบว่าฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณแม่ก็เลยแบบว่ากล้าเอาโทรศัพท์แบบมาถ่ายๆนิดนึงนะคะ <laughs> ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าคุณแม่เนี่ย ยืนนะคะ ว่าคุณแม่เนี่ยยืนตากฝนอยู่จ้าลูกอะอ่ะไหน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 อะ
Mummy!
แล้วนะ
Mummy, I see horse.
โอ้ you see the horse? Yeah, mommy ก็เห็นมันไม่ใช่ horse นะลูกนะมันเป็นวัวนะลูก
It's a camel.
<laughs> That is cow, Harry, it's not horse.
No, but that is a camel.
<laughs> That is ไม่ใช่ค่ะลูก ไม่ใช่อูฐค่ะลูก
It is a camel.
<laughs> เดี๋ยวฝนหยุดแล้วลูก เดี๋ยวเราเดินต่อดีกว่า เดี๋ยวป๊าป๊าเดินมารับเรานะ ลูก
No, but it's gonna be like this all day.
ป๊าป๊า Yeah, it's all day แต่ว่าป๊าป๊ากำลังเดินมาแล้วป๊าป๊าเอาร่มมาให้เราด้วยนะ เออ โอเคไหมเดี๋ยวเราเดินต่อไหมคะลูก
Mummy, look.
จ้าลูก
This path of stream will lead us to.
ครับ ครับ
Mummy,
Yeah. โอ้
I know idea. We can follow this stream to lead us to home.
โอ้จ้าจ้าจ้า โอ้โอ้หนู cough cough ด้วยอะลูก เดี๋ยวจ้าลูก
Mummy, let's follow the stream.
จ้าจ้าเดี๋ยวให้แม่บอกท่านผู้ชมก่อนได้ไหมว่าเราจะเดินต่อแล้วอะลูกว่าเราไม่เอาไม่อายใส่เพื่อนท่านผู้ชมจ้าลูก
Mummy,
ได้ยิน แล้ว
I really want to follow the stream.
อ่ะอุ้ยแต่หนูไม่ได้ใส่Wellington boot นะคะลูก You
No, let me walk on the other side of the stream.
not wear Wellington boot นะ ลูก
No, let me walk on the other side of the stream.
โอเคแค่เอาไปเล่นไปแต่เดี๋ยวรถมานะ เดี๋ยว mommy ดูให้นะคะเผื่อรถมาเนาะแถวเนี้ยมันจะเป็นถนนแบบว่า ถนนทางลูกรังเหมือนถนนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> มันก็จะไม่ค่อยมีรถมานะคะ มันเป็นแบบว่าแบบรถไปที่ฟาร์มอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่า มันก็แบบว่ายังไงคะเราก็ดูเอานะคะ
Mummy,
เนาะมันก็ไม่ค่อย
let's follow the stream.
อันตราย จ้าลูก อ่ะจ้า
Mummy,
จ้า ว่า
start from this end And then we go forward.
จ้าจ้า หนูหาหนู หนูจะ
Mommy, come on!
จ้าป้าป้า let's go โอเคเอา bye bye ท่านผู้ชมก่อน bye bye ครับ
Bye bye, lovely ขอบคุณครับคุณแม่
<laughs> โอเค ขอบคุณครับท่านผู้ชม <laughs> ก็เดี๋ยวคุณแม่จะเดินต่อแล้วนะเพื่อนๆขาเนี่ยค่ะ ให้ดูแบบสภาพบรรยากาศเนาะเวลาหน้าสปริงนะคะมันเขาเรียกว่าเป็นแบบว่า shower spring นะคะเพื่อนๆ ก็จะมี raining อ๋อจ้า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 เนี่ยค่ะเดี๋ยวคุณแม่เดินต่อแล้วนะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าแฮร์รี่เขาเรียกคุณแม่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว ไอ้ฝนมันเริ่มหยุดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยคุณพ่อแฮร์รี่เขาจะมารับเรานะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะ ติดตาม รับชมเนาะรับชมคลิป กดsubscribe เนาะกดกระดิ่งนะคะ รอติดตามคุณแม่ด้วยนะคะ ให้กำลังใจคุณแม่ใหม่ในอังกฤษด้วยเนาะค่ะ แล้วก็ยังไงก็ดูแล take care สุขภาพนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ bye bye นะคะ bye bye ค่ะ take care ค่ะอ่ะแฮร์รี่ bye bye ครับลูก
Bye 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 bye.
Bye. <laughs>